ฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องคลื่นของเสียงความถี่ของเสียงเนี่ยเรียนบนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นึกภาพไม่ออก แล้วเวลาเรียนเขียนแบบเนี่ย ไม่เคยได้จับต้องเลยอยู่ในคอมพิวเตอร์หมดเราเอาสองวิชานี้มารวมกันแปลว่า เขาเรียนเรื่องความถี่ของเสียง เสร็จแล้วเรียนเขียนแบบเขียนออกมาเป็นนกหวีดแล้วก็เป่า แล้วเราก็ใช้เซ็นเซอร์จับถ้าใครสามารถที่จะออกแบบใกล้ความถี่ที่เราให้โจทย์ไปได้คะแนนเยอะสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้รวมเนี่ยเราไม่แยกเป็นวิชาแล้วแล้วเอาวิชาต่างๆเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มันจะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เด็กเขาก็มาปริ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาปริ้นขึ้นมาเขาก็จะมาเบิก filament เนี่ยครับแล้วก็ปริ้นไปเลยเรามันอยู่ในวิชาเราไม่ได้คิดเงินเขาเพิ่มเลยแต่ถ้าเขาอยากจะไปปริ้นเองเล่นเองเขาเสียแค่ค่า filament เฉยๆเราไม่มีค่าเครื่องค่าอะไรให้เขาเลยเปิด 24 ชั่วโมงเน้นนักศึกษาปีหนึ่งโดยเฉพาะเลยเหมือนกันครับเป็น 3D Print เทคโนโลยีเนี้ยมันเหมาะมากกับการออกแบบเพราะเมื่อก่อนออกแบบไปขึ้นเครื่องไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย แต่พวกนี้ครับขึ้นเครื่องไม่ได้คือยกตัวอย่างเนี่ยครับจะให้เครื่องเขากัดเป็นอะไรละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยยากมากเพราะฉะนั้นออกแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันเลยไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดได้แต่เทคโนโลยีพวกนี้ครับเข้ามา มันสามารถที่จะปริ้นได้เหมือนกับแบบที่เราออกได้เลยแต่ผมอยากจะบอกครับเรามีเครื่อง 3D printer ที่สามารถปริ้นคาร์บอนไฟเบอร์ได้ เราเอาไปลงในหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดของเรา แล้ววันแรกเนี่ยเรายังไม่มั่นใจในเทคโนโลยีนี้เราเลยซื้อมาแค่ล็อตเดียวแล้วเรามาทดสอบความแข็งแรงของคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยครับเฮ้ยมันแข็งแรงใช้ได้ แล้วผมไปสั่งซื้ออีกทีหนึ่งบริษัทบอกว่าอาจารย์ BMW เนี่ยสั่งทั้งล็อตแล้วอีกหน่อยเนี่ย part ของรถยนต์ปริ้นออกมาหมดแล้วครับ อยู่ที่บ้านเราเราสามารถที่จะซื้อแบบและจะปริ้นอุปกรณ์อะไรต่างๆได้จากเทคโนโลยีพวกนี้เพราะนั้นเด็กเราอ่ะควรจะต้องคุ้นเคยกับเทคโนโลยีพวกนี้ สิ่งที่ผมมองก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันปริ้นอาหารได้ จะสั่งพิซซ่าปริ้นออกมาเลยในอนาคตผมเชื่อมันมาแน่ๆครับ